สวัสดีนะครับ วันนี้น้องเวียนะครับ ดูทาแป้งครับโคตรเท่วันนี้จะมาทดสอบวิชาภาษาไทยนะครับสิบคำกับร้อยรางวัลนะครับ อ่ะคำที่หนึ่ง
มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ให้เลือกเอาได้ตามสบายนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะคำที่หนึ่งครับ
ก็แต่งหน้า
แต่งหน้าสวยครับ อ่ะคำที่หนึ่งขัง
ขัง
คำที่หนึ่งเขียนนี่นะครับไอ้ตรงข้อนะครับ
เนี่ยเอา
ขังคำที่สองนะครับ ขันนะครับ ยากด้วยนะครับคำที่สามนะครับ ขวดเอาแล้วนะครับ งงนี่ครับ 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 ขวด ขวด ขวด
อืม
ขวดครับ ขวด
แล้วเด็กเหรอ
ขวดครับ ขวด ขวดนะครับขาวครับ ขาวคำที่สี่ครับ ขาว เอาดียากดีครับ
นี่ไงขาว
อ่าขาวนะครับ ขาวนะครับคำที่ห้านะครับ ข่าวครับ ข่าวคำที่หกนะครับ
ข้าว
ข้าวครับ ข้าวครับ
มันเปลี่ยน
ยากดีครับ ยากดีครับคำที่เจ็ดนะครับขี้ครับ ขี้
ไปเยอะแหละ
<laughs> คำที่แปดนะครับ ขี่นะครับ ขี่คำที่เก้านะครับ เข็ม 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 เอาเลยยากนะครับ เข็มนะครับ เข็มนะครับ เข็มนะครับคำที่สิบนะครับ เข่า
เข่า
เข่าครับ เข่า เข่านะครับ ไหนครับ ตรวจนะครับ ตรวจคำตอบนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เพื่อนๆนะครับ น้องเวียเขียนนะครับ อ่านะครับ กลับหัวกลับหางนะเพราะอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ เฮ้ย ถูกหมดนี่หว่า เฮ้ย ขออะขะขะงอขังขันขวด ขาวข่าวข้าวขี้ขี่เข็มเข่า โอ้โหสิบเต็มสิบสุดยอดนะครับ อ่าวันนี้น้องเวียได้สิบเต็มสิบนะครับ ก็เจอเห็นครั้งหน้ามาเจอใหม่ใน <laughs> ดูฟันหน้าไม่มีนะครับ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ ครั้งหน้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้ทำไม
บายบาย
ฝัดจะวัดดีๆสวยๆ
สวัสดีค่ะ